โอเคครับ วันนี้จะมารีวิวช็อกโกแลต 100% นะครับ ที่กินแล้วไม่อ้วนนะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ เนี่ยเราจะมาชิมกันว่า มันจะขมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติก็ไม่ได้กินหรอกอันนี้ก็เห็นว่ามัน 100% เลยลองซื้อมากินนะครับ แกะกันเลย เอ้ยจะว่าไปแล้วกล่องก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเป็นกล่องอย่างนี้นี่ พรีเมียมสุดๆนะ เปิดยังไงวะเนี่ย โอ้ กี่อันวะเนี่ย3 6 9 12 15 18 21มี21อันนะ <laughs> เดี๋ยวขอหักสักอันดิ อ่ะเดี๋ยวจิ้มพร้อมกันเลย ขมดิ อร่อย มันต้องอย่างนี้โกโก้แท้อะ ไม่ใช่หวานอยู่ นะครับ อย่างนี้เลย จะอ่านให้ฟังครับ เนี่ยเห็นไหมข้างล่างมันจะเขียน พลังงานอยู่ครับ พลังงานก็290กิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็น้ำตาล1กรัม ไขมัน28กรัมแล้วก็โซเดียม10กรัม ถือว่าน้อยมากเลยนะ ปกติน้ำตาลเนี่ยโอ้โห เยอะ อร่อยอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็เอามากินดูเฉยๆไม่มีอะไรหรอก <laughs> อยากชิมว่ามันอร่อยป่ะ ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะขมขนาดนี้นะ แต่ก็ 100% อะ มันต้องอร่อยรสชาติอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างนี้กันก่อนไปนี่กัดเสียงดังๆเลยเอเดมา โคตรดัง